สวัสดีครับ ผมนพรุธนภัทรชัยทัศน์ครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทแต้ลงหัว TLH เก้าสิบห้า Group จำกัดครับ ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ สาขาครับ สาขาสำนักงานใหญ่บายพาส สามสิบหก จังหวัดระยอง สาขาสุขุมวิทระยอง สาขาบ่อวินชลบุรี และสาขาพัทยาครับ โดยทางเราได้เริ่มต้นมาจากค้าขายอะไหล่รถยนต์ก่อนครับ จากนั้นได้เปลี่ยนมาเป็นกระจกรถยนต์ ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ และล่าสุดฟิล์มกรองแสงอาคารครับ
ในการติดฟิล์มอาคารจะช่วยในการลดความร้อนและป้องกันรังสี ยู วี ทำให้อุณหภูมิภายในอาคารลดลง แอร์ไม่ทำงานหนัก และช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยค่ะ ฟิล์มอาคารจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงห้า วัน ขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้างานของคุณลูกค้าค่ะ
ฟิล์มที่เราเลือกนำมาติดให้ลูกค้านะคะ มีหลายรุ่นเลยค่ะ อย่างเช่นฟิล์มเซรามิกคาร์บอนหนึ่งเท่า และฟิล์มเซรามิกคาร์บอนสามเท่า รวมไปถึงฟิล์มนาโนเซรามิกผสมไทเทเนียม และฟิล์มนาโนเซรามิกผสมโลหะนิกเกิล ซึ่งฟิล์มกลุ่มนี้นะคะ จะช่วยลดความร้อนให้ลูกค้าได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แบรนด์ VICFILM นะคะ เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากอเมริกาค่ะ ผ่านการรับรองจากศูนย์วิจัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า รวมไปถึงมาตรฐานอุตสาหกรรม S หรือ มก S ด้วยค่ะ ในการติดตั้งกระจกรถยนต์นะคะ มีการรับประกันหลังติดตั้งถึง สาม เดือนค่ะ และรับประกันน้ำไม่รั่วไม่ซึม หนึ่ง ปี ในส่วนของฟิล์มรถยนต์และฟิล์มอาคาร รับประกันฟิล์มยาวนานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ
สามารถติดต่อพวกเราได้ที่เว็บไซต์ Facebook ไลน์ at TLH Autoglass ได้เลยค่ะ